หมัดมาเป็นชุดอัปเปอร์คัตฮุกซ้ายหมัดขวาตรงครับเรียบร้อยครับกรรมการต้องยุติการชกไปนะครับแข่งมังกรก้านคอไปครับเรียบร้อยครับและศอกกลับล่วงลงไปครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอช็อตแตกนับน็อกและยำใหญ่นะครับของสามารถ2ครับหรือฉัตรชัย ไผ่สีทองครับไฟแรกนะครับไฟนี้จะมาเจอกับเด็ดดวงปอพงสว่างครับบอนไซมหาภัยนะครับเป็นมวยรุ่นพี่ครับกระดูกดีนะครับแต่ด้วยร่างกายไม่โตครับเลยต้องเป็นด่านสกัดทางดังดาวรุ่งนะครับต้องมาดูครับว่าพวกดาวรุ่งเจอมวยเก่าๆกระดูกแข็งๆจะเป็นยังไงครับจะเป็นด่านหรือเป็นบันไดครับแทงขวาไปครับแทงขวาไปฉัตรชัยใช้ยุทธวิธีค้ำแทงแล้วอยู่นอกนี่โดนเตะขาต่อยหมัดนะครับและเป็นมวยที่เตะขาแรงครับ และกระดูกแข็งอีกครับเด็ดดวง เป็นมวยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านเดียวกับแซมสันอีสานครับแทงขวาไปสามพี่น้องครับแทงขวาไปครับเด็ดดวงดอกไม้ป่าตุ๊กตาทองนะครับแทงขวาไปครับฉัตรชัยนี่ชลบุรีครับพัทยาแทงขวาไปครับแข้งขวาไปครับเบียดเข้าไปครับมวยภาคตะวันออกนะครับฉัตรชัยแข้งขวาวางไปครับหมัดมาครับหมัดแรกกับเข่าครับต้องมาดูครับใครจะคุ้มกว่าการแทงขวาไปครับฉัตรชัยแทงเข้าทุกเม็ดเลยนะครับแทงขวาไปครับฉัตรชัยแทงขวาไปเข่าซ้ายครับดอกนี้แหลมเฟี้ยวครับแข้งขวาเบิ้ลไปครับแต่หลุดเจอเต็มหลังครับนี่ครับหลุดเจอลงโทษเลยนะครับก็เป็นฉัตรชัยที่ชนะไปครับไฟถัดมาครับฉัตรชัยจะมาเจอชายน้อยเมืองสุรินทร์นะครับค่ายเมืองสุรินทร์โลโก้นี้ครับหมัดหนักครับ ต่อยได้ทิ้งทั้งไหล่นะครับก้านคอไปครับ โดนบางไปหน่อยครับต่อยกับฉัตรชัยต้องระวังก้านคอให้ดีนะครับกาดหลวมมือหล่นไม่ได้ครับถีบยันไว้ครับฉัตรชัย หมัดกระแทกไว้ครับเบียดเข้าไปครับแต่เป็นมวยที่ตีนหน้าดีนะครับตีนหน้าหมัดกระแทกหน้าดีครับก้านคอไปครับเต็มๆก้านคอครับดูครับเต็มซอกคอนะครับก้านคอฉัตรชัยครับดูจังหวะภาพช้าดึงนิดนึงนะครับแล้วก็ก้านคอไปเลยครับฉัตรชัยเตะจังหวะที่ชายน้อยนะครับสวนหมัดมาดึงออกนิดนึงและก้านคอไปนะครับไฟถัดมาครับฉัตรชัยจะมาเจอแชมป์ใจเพชรนะครับโดนหมัดล่วงลงไปก่อนนะครับฉัตรชัยเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับมวยนครศรีธรรมราชครับ เป็นดีกรียอดมวยนะครับในปีนั้นครับสยามกีฬาอวอร์ดก้านคอไปอีกแล้วครับอย่างไรครับหมัดมาเป็นชุดครับและแข้งขวาไปเบียดเข้าไปถีบยันครับฉัตรชัยนี่เป็นมวยที่แข้งหน้าดีมากนะครับไม่ว่าจะถีบไม่ว่าจะเตะและตั้งครับหรือตวัดแข้งซ้ายนะครับ ทำได้ดีมากครับเป็นมวยที่แข้งหน้าดีครับจุกจิกถีบกระเด็นไปครับทำให้มีเชือกนี่ตกเวทีไปแล้วครับแข้งมาฉากออกยังไงครับจับขาตัดล่างไปครับแข้งคืนไป เสียหลักไปเองครับเจริญทรัพย์ลูกชายก็ชกมวยนะครับสำหรับเจริญทรัพย์ครับชื่อโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นพวกมวยฝีมือครับต่างจากพ่อครับถีบยันไว้ครับฉัตรชัยเตะและตั้งครับบังละโต้นี่ครับถีบยันเตะมาบังได้ครับแข้งคืนไปครับฉัตรชัยโดนไถหน้ายังไงครับ ฉากออกและก้านคอไปครับยังไม่ลงครับก้านคอไปอีกแล้วครับเบียดเข้ามาครับดักแทงซ้ายกระแทกยับครับดูจังหวะนี้ครับ บิดออกนิดเดียวนะครับและก้านคอไปครับแชมป์ใจเพชรก็ยังไม่ลงครับถีบหน้าครับฉัตรชัยกระแทกยับและศอกกลับล่วงลงไปครับ ศอกกลับนี้สวยงามหยดย้อยมากนะครับจังหวะเวลานี่พอดีเป๊ะครับ โดดนับ8ไปครับหมัดมาเป็นชุดอัปเปอร์คัทฮุกซ้ายหมัดขวาตรงครับเรียบร้อยครับกรรมการต้องยุติการชกไปนะครับเข้าทุกหมัดครับมาดูจังหวะศอกกลับอันสวยงามครับ เปี้ยงเข้าไปนะครับ ฉัตรชัยครับเป็นศิษย์ที่ครูตุ้ยนะครับเอ่ยปากชมครับว่าเป็นศิษย์1 ใน 3ครับว่าชกกับใครก็ได้นะครับ3คนนี้ก็มีฉัตรชัยครับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณครับและไฟถัดมาครับฉัตรชัยจะปะทะขุนเข่าเวตานะครับลำน้ำมูลสอสุมาลีครับมวยสูงยาวเข่าดีครับมวยอุบลราชธานีนะครับศอกขวาฟันไปครับฉัตรชัยแตกแล้วครับศอกเดียวนี่แตกเลยครับแทกแยบจะสับล่างไปครับหมัดขวายิงไปครับฉัตรชัย ยังไงครับบิดเหลี่ยมล้มลงไปครับบิดง่ายๆนะครับพลิกเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับ ขยับเข้าไปครับแข้งขวาเต็มลำตัว หมัดขวาจิ้มไปครับจิ้มไปที่แผลครับพลิกเหลี่ยมมาครับฉัตรชัย ขยับเข้าไปครับผิวไหวยังสายน้ำนะครับหมัดและแข้งแข้งขวาเข่าขวาไปครับฉัตรชัยตีซ้าย ยังไงครับจังหวะนี้พลิกลงไปครับ ดูครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับ ยังไงครับฟันศอกขวาไปครับเรียบร้อยครับล่วงเลยครับลำน้ำมูล เจอศอกขวาศอกนี้นะครับลำน้ำมูลนี่เป็นหนึ่งในมวยคางเปาะครับโดนไม่ค่อยได้นะครับแต่มาดูจังหวะนี้ครับ ดันแขนออกนิดนึงนะครับ ดันแขนออกไปทางซ้ายมือครับ แล้วฟันขวาไปครับเปี้ยงเดียวครับ ฉัตรชัยก็เป็นหนึ่งในศิษย์เอกของครูตุ้ยนะครับเป็นศิษย์รักของครูตุ้ยก็ว่าได้ครับแต่ไฟถัดมาครับฉัตรชัยจะมาเจอเมธีเจดีพิทักษ์นะครับครูตุ้ยสั่งให้ต่อยยังไงฉัตรชัยทำได้ตามใบสั่งเกือบทุกครั้งครับ เบียดเข้าไปครับ เมธีแข้งมังกรก้านคอไปครับเรียบร้อยครับ ไอ้แข้งมังกรนะครับ สายมังกรครับเจอก้านคอไปครับ เรียบร้อยครับ โดนนับกรรมการดูสายตาก็ไม่ไหวครับยุติการชกไปนะครับลูกก้านคอนี่เก่งมากครับฉัตรชัยเตะได้แม่นนะครับ เตะเต็มซอกคอนะครับ จังหวะเวลานี่ พอดีเป๊ะครับดูครับเต็มๆนะครับ เนี่ยครับคือ สุดยอดนะครับฉัตรชัยเป็นยอดมวยคนหนึ่งครับ เต็มๆก้านคอครับขนาดแข้งมังกรก็ไม่ไหวครับเจอลูกก้านคอไปนะครับ พยายามจะลุกแล้วครับ เนี่ยครับฉัตรชัยไผ่สีทองครับหน้าตาดีด้วยนะครับไฟถัดมาครับฉัตรชัยเจอหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้งนะครับหรือไอ้ม้าพยศครับหรือขุนเข่าม้าพยศนะครับเป็นมวยที่ปอดใหญ่ครับตีเข่าโหดพละกำลังดีแข้งซ้ายหน้าครับถีบยัน เนี่ยเป็นมวยที่ตีนหน้าดีครับ เตะแล้วถีบนะครับเตะแล้วตั้งครับปั๊บปั๊บปั๊บไปนะครับเตะถอนรากถอนโคนไปครับแข้งซ้ายแล้วถีบยันครับ เนี่ยตีนหน้าเตะแล้วตั้งเตะแล้วถีบยันทำได้ดีมากนะครับคู่ต่อสู้โต้ไม่ได้แข้งซ้ายหน้าและถีบยันอีกแล้วครับฉัตรชัย หมัดและแข้งไปครับ หมัดหลอกและแข้งนะครับเบียดเข้าไปครับ ก้านคอไปครับเรียบร้อยครับเต็มๆนะครับ นอนแผ่ลงไปนะครับหาญศึกไอ้ม้าพยศครับโดนเต็มๆก้านคอครับไฟนี้ครูตุ้ยให้ใบสั่งมาเลยนะครับฉากออกนิดนึงแล้วหวดก้านคอไปครับก็ไม่ไหวครับลงไปเลยนะครับ โดนเหมือนไม่เต็มนะครับแต่เฉียวๆที่หัวนี่ตัวเมาเลยครับ คล้ายๆแข้งที่ยามินเตะซุปเปอร์บอลทีเด็ด99นะครับ แข้งนี้ใครไม่โดนไม่รู้ครับ คนดูก็อาจจะคิดว่าโดนเฉียวๆมีอะไรหรือเปล่าครับแต่แข้งอย่างนี้นี่ตัวเมาเลยนะครับเตะเฉียวๆ แต่ลูดหัวตามเท้ามาเลยครับ ก็เรียบร้อยครับไอหาญศึกนะครับ ไฟถัดมาครับฉัตรชัยไผ่สีทองครับจะปะทะปราบศึกศิษย์สันทัดนะครับมวยเมืองชลด้วยกันนะครับเป็นพ่อของยามินพีเคแสนชัยนะครับ หมัดแรกกับศอกครับยังไงครับแตกเลยครับสืบเท้าลึกกว่าครับฉัตรชัยกระแทกยับไปหมัดขวาครับ เบียดเข้าไปครับยับที่แผลเล่นที่แผลครับถีบกระเด็นไปครับฉัตรชัยดูจังหวะภาพช้าหมัดบวกศอกนะครับ ศอกของฉัตรชัยถึงก่อนนะครับสืบลึกกว่าแข้งซ้ายไปครับฉัตรชัยแข้งหน้านี่ไวมากนะครับไม่ว่าจะเตะจะถีบครับแต่ยกบังนี่ไวจริงๆครับแข้งแรกกันไปครับ ดูจังหวะนี้หมุนและแข้งซ้ายครับเหลี่ยมตัวครับ อย่างไรครับตั้งไว้ครับและถีบยันไปครับดูความเหนือชั้นของฉัตรชัยครับ ถีบยันไว้ครับฉัตรชัย แข้งขวาแลกแข้งกันไปครับ ก็ไม่ไหวครับแพ้ไปนะครับสำหรับปราบศึกครับ ฉัตรชัยไผ่สีทองนะครับได้เสียชีวิตไปในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2545 ครับโดยวัย 28 ปีเท่านั้นนะครับหลังจากการที่ชกกับอเล็กเป๊กชุกนะครับแล้วก็หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับที่โรงพยาบาลนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ จากการจากไปโดยไม่หวนกลับมานะครับของฉัตรชัยไผ่สีทองครับยอด muaythai ครับเหลือไว้เพียงความทรงจำนะครับ เป็นคลิปให้คนรุ่นหลังได้ดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ